สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ รีไอดี เกมใหม่น่าเล่น Kyrie and Terra เป็นเกมแนว RPG ภาพสไตล์อนิเมะตัวละครจิบิน่ารักน่ารักฝีมือคนไทย เล่นได้เพลินมากๆ และนอกจากการสอนวิธีการ รีไอดี แล้วเนี่ย ในคลิปนี้ผมก็จะมาแจกโค้ด ซึ่งเขาบอกเลยว่าโค้ดเกมนี้เขาแจกหนักมากๆ แล้วก็จะมีการแนะนำตัวละครเก่งๆที่ควรหาเอามาเริ่มต้นแล้วเล่นได้ไวแล้วก็เล่นได้เร็ว ปิดท้ายด้วยการแนะนำวิธีการจัดทีม แล้วก็พาไปดู gameplay คร่าวๆ ถ้าพร้อมกันแล้วก็เข้าไปรับชมได้เลยครับ คลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดย UgPhone บริการ cloud phone ราคาถูกและมาแรงที่สุดในตอนนี้ หมดปัญหาเรื่องเปลืองไฟ CPU ร้อน แบตเสื่อม สเปคเครื่องต่ำ เราสามารถเปิดเกมฟาร์มไอเทมทิ้งไว้ได้ยาวๆ ถึงแม้จะปิดเครื่องไป เกมที่เล่นไว้ก็คงอยู่เหมือนเดิม นอกจากนี้ UgPhone ยังเปิดได้หลายจอ แถมมีให้ใช้งานได้หลายแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น Android iOS PC และบนเว็บไซต์ ทั้งหมดที่พูดมานี้จ่ายค่าบริการขั้นต่ำเพียง 10 บาทต่อวัน สำหรับใครที่สนใจสามารถกดสมัครได้ที่ลิงก์ด้านล่าง หรือจะเอาโค้ดไปใส่ในแอปเพื่อรับเพชรใช้ลดราคาได้ถึง 20 บาทเลยทีเดียว หัวข้อแรกเราจะมาพูดถึงลำดับขั้นตอนในการ รีไอดี กัน เดี๋ยวผมจะพาไปแล้วก็เล่นไปจนถึงขั้น DID เลย ในหน้าแรกเราเนี่ยเราก็กดเข้าไปตรงล็อกอินผ่าน guest เนาะ Play as guest นะครับ เพื่อที่จะทำให้เนี่ยเราสามารถลบ ID ได้ จากนั้นมันก็จะตัดเข้ามาสู่เนื้อเรื่อง ซึ่งตรงนี้เราสามารถกด skip ได้นะครับ ตรงมุมขวาบนที่เขียนว่าข้ามเนาะ ตัดฉากมาสู่หน้านี้นะครับ เป็นหน้าการต่อสู้กันนะ เป็นเหมือนกับการต่อสู้แบบคล้ายๆกับช่วง end game ของตัวเนื้อเรื่อง แล้วก็ปล่อยให้มันสู้กัน แล้วก็ดูไปเรื่อยๆ จนกว่าจะขึ้น dialogue ตัวละคร พอมันขึ้น dialogue ตัวละครคำพูดตัวละครเนี่ยให้เรากดคลิกรัวๆเลยครับ เพื่อที่จะทำการเร่งให้มันเร็วขึ้น หลังจากนั้นมันก็จะตัดฉากมาที่การเล่าเนื้อเรื่อง แล้วก็กดข้ามได้เลยครับ แล้วก็เขาจะให้เราตั้งชื่อตัวละครหรือว่าตั้งชื่อตัวเรานะ แล้วก็จะตัดมาที่เนื้อเรื่องช่วงเริ่มต้นนะครับ แล้วก็กดข้ามได้เลย ในส่วนของเนื้อเรื่องเกมนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นเนื้อเรื่องที่ดีนะ ใครที่อยากจะมาเสพเนื้อเรื่องในช่วงแรกก่อนก็มานั่งอ่านได้นะครับ เพราะว่าเขาจะมีแปลไทยให้เราได้อ่านกันง่ายๆเรียบร้อยเลย จากนั้นก็จะตัดเข้าสู่ฉาก gameplay นะครับ เป็นการแนะนำการเล่นของตัวละครน้องเรจิน่านะ ก็กดตามที่ตัวเกมแนะนำมาเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นการทอยลูกเต๋านะ เป็น signature ของตัวเกม ในส่วนตัวนี้ผมจะข้ามไปในช่วงที่ควรรู้นะครับ ช่วงนี้ก็กดตามที่ตัวเกมมาแนะนำมาก่อนนะ โอเคครับ มาถึงช่วง trick แล้วก็คือให้เราเนี่ยทำการกด skill ultimate ของน้องเรจิน่าเนาะ หลังจากที่เรากด skill ultimate ให้น้องเรจิน่าเนี่ย แล้วก็ใช้ skill เนี่ย พอน้องใช้การ์ดปุ๊บให้เรากดตัวด้านบนครับ ขวาบนกดเร่งการโจมตี กดเร่งการเล่น เท่านี้เราก็จะเร่งความเร็วได้แล้วนะครับ จังหวะนี้เราก็ปล่อยให้น้องรำ skill ให้น้องต่อสู้เอง หลังจากจบการต่อสู้สอนเล่นน้องเรจิน่านะครับ ก็จะเข้าสู่เนื้อเรื่องแล้วก็กดข้ามเหมือนเดิม จากนั้นเขาก็จะให้เรามา ดูเนื้อเรื่องอีกทีหนึ่งนะครับ จากนั้นก็ให้เราเข้าสู่หน้าหลักนะ มาที่การจัดทีม ตรงนี้หลายคนอาจจะงงนะครับ ก็คือเขาให้เราคลิกค้างไปที่ตัวละครนะ ถ้าเราคลิกเฉยๆมันไม่ไปนะครับ เราต้องคลิกค้าง จากนั้นเขาก็จะสอนระบบต่างๆนะ อันนี้ก็จะเป็นระบบการ level up ต่อมาก็จะเป็นระบบ skill ที่เป็นจุดเด่นของเกมนี้ก็คือเราสามารถ custom skill บางส่วนได้ แล้วก็จะเป็นระบบสวมใส่อุปกรณ์ ต่อมาเขาก็จะให้เราไปผจญภัยต่อนะครับ ตรงนี้แล้วก็ทำตามเขาไปเลย เราทำอะไรไม่ได้นะ ต้องทำตามเขาไปก่อน แล้วก็เริ่มต่อสู้ โดยตรงนี้จะเป็นทีมที่เขาเซตมาให้อยู่แล้วนะ ไม่ต้องกังวลว่ามันจะแพ้ แถมรู้สึกว่าเขามีการปรับมาใหม่ละมั้งหลังจากอัปเดต รู้สึกก่อนอัปเดตครั้งใหญ่เมื่อวานที่ผมก่อนจะมาอัดคลิปเนี่ย ตรงการต่อสู้ในหน้านี้เนี่ยมันต่อสู้กันช้ามากๆเลยนะ แต่พออัปเดตปุ๊บผมลองมารีไอดีอีกรอบนึงตรงเนี้ยมันไวขึ้นนะครับ เนี่ยแป๊บเดียวเลือดศัตรูก็ลดแล้ว ก็คือแป๊บเดียวก็ผ่านแล้ว หลังจากที่เราเล่นเนื้อเรื่องต่อสู้ไปเมื่อกี้เขาก็จะให้เรากดกาชานะครับ สาธิตการกดกาชา1โร การเปิดกาชาเกมนี้ก็จะเป็นเหมือนการเปิด จะเรียกว่าอะไรดีหีบสมบัติเหรอ ผมเรียกมันว่าพระอบ ไม่รู้ว่าคนจะรู้จักเขาว่าพระอบหรือเปล่านะ แล้วก็เปิดการมานะครับนี่เป็นตัวละครที่ล็อกไว้อยู่แล้ว แล้วก็กดคลิกรัวๆ แล้วก็กดข้ามนะ มุมขวาบนได้ ทีนี้เราก็จะอิสระเสรีแล้วครับ สามารถไปทำการกรอกโค้ดแล้วก็ไปทำการสุ่มกาชาได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปจะเป็นวิธีการกรอกโค้ดนะครับ การกรอกโค้ดเกมนี้เนี่ยเราต้องไป Copy UID ก่อนนะ วิธีการ Copy UID ก็คือให้เรามากดคลิกที่รูปโปรไฟล์เราที่มุมซ้ายบนนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยกด Copy UID นะ จะเป็นรูปกระดาษซ้อนกัน 2 อันนะครับ แล้วก็จะมีคำว่า UID เขียนไว้อยู่ แล้วก็กดรูปกระดาษ 2 อัน มันก็จะขึ้นว่าคัดลอก UID แล้ว จากนั้นเราก็ออกมาหน้าหลักครับ แล้วก็กดที่มุมขวาบนนะ หรือว่าคล้ายๆกับตัวปุ่มจอยเกมนะ ขวาบนสุดเลย แล้วก็มาที่ตั้งค่าครับ รูปฟันเฟืองที่ขวาล่าง แล้วก็มาที่บัญชีครับ แล้วก็มาที่คำว่าคูปอง จากนั้นเนี่ยจะเข้ามาในหน้า Redeem Item Code ให้เราทำการใส่ UID ของเรานะครับในช่องแรกนะ แล้วก็ทำการกดคำว่า Validate นะครับที่มุมด้านขวาที่เป็นปุ่มสีน้ำเงินเข้ม เพื่อทำการเช็คดูว่า ID ของเราเนี่ยถูกต้องหรือเปล่า จากนั้นเนี่ยให้เรามากรอกโค้ดในส่วนตรงหัวข้อ Redeem Code ตรงนี้นะ ซึ่งโค้ดที่ผมจะให้เนี่ยผมจะมีการแยกอย่างชัดเจนนะว่าเป็นโค้ดที่ให้เพชรกาชาไหมที่ให้ใบกาชาไหมหรือว่าจะเป็นโค้ดที่ให้ทรัพยากร ถ้าใครจะมา re-ID ก็ใช้โค้ดที่เปิดเฉพาะกาชาไว้ก่อนได้ พอเราได้ ID เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ค่อยมากรอกโค้ดทรัพยากรทีหลังนะครับ เพราะว่าเกมนี้เขาแจกโค้ดเยอะแบบเยอะมากๆ แต่ละโค้ดก็จะมีทั้งโค้ดให้กาชากับโค้ดให้ทรัพยากรแตกต่างกันไป ซึ่งทุกๆโค้ดเนี่ยสำคัญหมดเลยนะครับ ไม่มีโค้ดไหนที่ไม่สำคัญเลยนะ เพียงแค่ว่ามันจะมีหน้าที่ของแต่ละโค้ดแตกต่างกันอ๋อแล้วก็โค้ดส่วนใหญ่ที่ให้มาเนี่ยจะหมดอายุภายในสิ้นเดือนนี้นะครับ ส่วนใหญ่นะจะหมดอายุภายในสิ้นเดือนนี้ เพราะฉะนั้นต้องรีบมากรอกนะครับ โค้ดมันแจกหนักจริงๆ แจกกาชาเยอะม มากๆ ถ้าหมดอายุก่อนเนี่ยจะน่าเสียดายแล้วก็เริ่มต้นน่าจะยากมาก ถ้าโค้ดไหนที่มันกรอกเสร็จเนี่ยมันจะขึ้นให้เราเห็นชัดเจนเลยนะว่าโค้ด redeem successfully แล้วก็เป็นติ๊กถูก แล้วก็การกรอกโค้ดเกมนี้ต้องกรอกให้เป๊ะนะครับ ถ้าโค้ดเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ก็ต้องพิมพ์ใหญ่ล้วน ถ้าตัวพิมพ์เล็กก็ต้องพิมพ์เล็กล้วนนะครับ โอเค กรอกโค้ดเสร็จแล้ว กรอกโค้ดเยอะมาก แจกเยอะมาก ถ้าใครกรอกในคอมน่าจะง่ายนะ กรอกในมือถือมันออกจะยากหน่อย แล้วก็วิธีไปรับของรางวัลก็ไปรับที่จดหมายนะครับ มุมขวาบนไปรูปซองจดหมาย จากนั้นก็กดรับทั้งหมดได้เลย เป็นไงครับ แจกเยอะไหม ของนี่คือมีทั้งทรัพยากร มีทั้งใบกาชา ทั้งใบกาชาตู้ปกติ ใบกาชาตู้ raid หลังจากที่เรากรอกโค้ดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปสุ่มกาชากัน ก็กดไปที่ว่า calling นะ ถ้าผมอ่านไม่ผิดจะอยู่มุมขวาล่างนะครับ เป็นรูปพระอบ แล้วก็กาชาเนี่ยเราจะเปิดหลักๆอยู่ 2 ตู้นะครับ ก็คือตู้บนสุดก็คือตู้ raid แม่ทัพพลุไฟนะวาลคาน่า แล้วก็ตู้ปกตินะครับ ส่วนตู้กลางเนี่ยจะเป็นตู้ skill นะครับ โดยตัวละครที่เราควรหาเนี่ยจริงๆมันจะมี tier list อยู่นะ ก็จะขึ้น tier list มาให้ตามหน้าจอตรงนี้เลย แต่ว่าเอาจริงๆไม่ค่อยอยากให้ดู tier list สักเท่าไหร่ คือในกลุ่มของเกมนี้เนี่ยเขาจะมีการแนะนำ combo ในช่วงเริ่มต้นว่าเราควรมีตัวไหนถึงจะเล่นง่าย หลักๆเนี่ยที่ทางกลุ่มเขาแนะนำกันเนี่ยก็จะแนะนำให้หาวอลคาน่ามาคู่กันกับน้องหลันหัวนะ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ น้องหลันหัวเนี่ยจะเป็นน้องผมสีน้ำเงินตัวเล็กๆนะครับ สังเกตที่ด้านขวามือเนี่ยจะเป็นตัวที่อยู่ใกล้ๆกับน้องผมขาว <coughs> ที่เป็นน้องผมสีน้ำเงินนะครับ น้องไม่ใช่เป็นตัวระดับตำนานเลยนะ น้องเป็นตัวกรอบสีทองนะครับ แต่ว่าหาแอบยากเหมือนกันนะ ผมรีมาหลาย ID เหมือนกันกว่าจะได้ตัวหลันหัวมาคู่กับวอลคาน่า หลักๆที่เขาแนะนำกันเนี่ยคือแนะนำให้หาวอลคาน่ากับหลันหัว ถ้าใครแบบเป็นสายขยันจริงๆเนี่ยเขาจะแนะนำให้ล็อก 3 ตัวนี้ก็คือวอลคาน่าหลันหัวแล้วก็เอสเม่นะครับ เอสเม่คือน้องคนนี้ครับ น้องผมสีเขียวที่อยู่ทางด้านซ้ายมือ คือทีมหลักเนี่ยจริงๆเขาจะแนะนำ2แบบก็คือเอสเม่วอลคาน่าหลันหัวสลับสายขยัน สลับสายแบบประหยัดเวลา สลับสายที่ไม่ได้ขยันมากก็เลจิน่าวอลคาน่าแล้วก็หลันหัวเลจิน่าคือน้องที่เขาแจกมาในช่วงเริ่มต้นครับ ก็คือน้องในหน้าปกนี่แหละ เห็นน้องแบบเหมือนจะไม่ใช่ตัวเก่งแต่น้องเก่งมากนะครับ น้องเป็นสาย support สาย healer ที่ช่วยยื้อทีมช่วย sustain ให้ทีมได้ดีมากๆ เขาก็เลยแนะนำเป็นเลจิน่าไม่ก็ตัวเอสเม่แทน สรุปก็คือตัวที่เราควรหาเนี่ยเราไม่ต้องดู tier list เลยครับทำตามแนะนำที่ทางกลุ่มเขาแนะนำกันมาก็คือหาวอลคาน่ามาคู่กับหลานหัว พอหา 2 ตัวนี้เสร็จปุ๊บก็มาคิดต่อว่าเราอยากจะเป็นสายแบบสุดทางไหม ถ้าเราอยากจะเป็นสายขยันสุดทางก็ไปหาเอสเม่มาเพิ่ม รีใหม่หาเอสเม่มาเป็น 3 ตัว แต่ถ้าเราแบบพอแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็เอาเรจิน่าที่เขาแจกมาเนี่ยมาคู่กับวอคาน่ากับหลันหัวเท่านี้ก็เล่นไปได้แล้ว ไปยัน end game ได้เลย ถ้าใครแบบขี้เกียจมากกว่านั้นอีก ถ้าขี้เกียจมากกว่านั้นอีกเนี่ยก็หาแค่วอคาน่ามาก่อนก็ได้ แล้วหลันหัวเนี่ยเราค่อยไปหาเอาในภายภาคหน้า แต่ว่าประเด็นคือเกมนี้มันจะไม่มีการรีเซ็ตตัวเลเวลตัวละคร ทรัพยากรที่เราเทไปให้ตัวละครไหนแล้วก็จะอยู่ที่ตัวละครนั้นไปแบบยาวๆ เพราะฉะนั้นถ้าให้ผมแนะนำจริงๆเนี่ยผมแนะนำให้หาแบบ perfect ไปเลยจะดีกว่า ไม่แนะนำให้แบบหาวอคาน่าแล้วหลันหัวไปหาเอาดาบหน้าหาตัวอื่นมาใส่แทน ถ้าทำแบบนั้นเนี่ยเราจะสูญเสียทรัพยากรไปกับตัวที่เราไม่ต้องปั้น หรือว่าตัวที่เราไม่ได้ต้องการจะปั้นมันจริงๆ ผมก็เลยแนะนำให้หา fix slot ไปเลย3สล็อตก็คือวอคาน่าหลันหัวแล้วอีกตัวหนึ่งเนี่ยเราค่อยไปเลือกเอาเรจิน่าก็ได้ถ้าเราขี้เกียจถ้าเราขยันเราค่อยเอาเป็นเอสเม่มาแทนอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวผมจะให้ชีตที่คนเขาทำเอาไว้เป็นของคนไทยเลยเป็นชีตคนไทย เป็นชีตที่แนะนำเกมนี้ได้ดีมากๆ แนะนำ tier list เกมนี้ แนะนำตัวละคร แนะนำข้อมูลว่าตัวละครตัวนี้ควรใช้ skill อะไร ตัวละครตัวนี้ควรสวมใส่แบบอาวุธอุปกรณ์แบบไหน แล้วตัวละครตัวนี้ skill ลักษณะเป็นยังไงบ้าง เขาทำชีตแนะนำได้ดีมากๆ มียาแนะนำด้วยว่าถ้าเราอยากจะเล่นเป็นสายเติมเนี่ยเราควรเติมอะไรดี เราควรจะได้กาชาประมาณไหน สายฟรีได้กาชาเท่าไหร่ สายเติมได้กาชาเท่าไหร่ เป็นชีตที่เรียกว่าเป็นชีตระดับ god ของเกมนี้เลย ก็ตามนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ทุกคนก็ไปดูข้อมูลได้ ทีนี้มาลองสุ่มกาชากันบ้างดีกว่า ถามว่าเขาแจกเยอะๆระดับไหนก็ดูเอาครับ มุมขวาบน ตู้ rate จากที่ผมกรอกโค้ดมาตอนนี้ได้มา 33 roll ส่วนตู้ปกติเนี่ยได้มาอีก 46 roll อ๋อแล้วก็มันจะมีอีกตรงหนึ่งนะครับที่ให้เรารับก็คือใน quest กลับไปที่หน้าหลักแล้วก็มาที่คำว่า quest ครับที่อยู่มุมซ้ายบน ตรง quest เนี่ยก็จะมีแจกอีกครับเป็นเพชรราวๆประมาณ 600 เพชรนะครับสำหรับเกมนี้เนี่ย1 roll ไม่สิ1 roll ถูกแล้ว1 roll เนี่ยจะใช้ประมาณ 160 เพชรครับหมายความว่า quest ที่เขาแจกมาเนี่ยในช่วงเริ่มต้นที่เราเข้าเกมเนี่ยถ้ากับว่าเขาแจกมา3 roll เลยนะเรียกได้ว่าแจกมาเยอะเหมือนกันนะ10 roll เนี่ยก็ใช้ประมาณ 1,600 เพชรนะครับตอนนี้เรามี 1,590 คือเรียกได้ว่าน่าจะได้อีก10 roll หนึ่งแล้วอ่ะคือเท่ากับว่าเราได้ตู้ rate มา33 roll ได้ตู้ปกติมา60ไม่ใช่สิ46 roll ก็รวมกับเพชรอีกก็น่าจะประมาณสัก50 roll ได้เอา50มาบวกกับ30ก็ประมาณ70 roll กว่าๆนะครับเผลอๆอาจจะ80 roll เลยมั้งถ้าเราแบบเก็บอีกนิดๆหน่อยๆโดยรวมเบ็ดเสร็จก็จะประมาณ80 roll ได้เดี๋ยวเรามาเปิดกาชากันนะครับอ๋อแล้วก็ลืมบอกไปนะครับกาชาในตู้ปกติเนี่ยมันจะมีโอกาสได้น้องหลันหัวด้วยนะแต่ไม่มีโอกาสได้ตัวของวอลคาน่านะครับวอลคาน่าเป็นตู้ rate แล้วก็ trick ในการดูการเปิดกาชาเนี่ยพอตัวพระอบมันจะใกล้เปิดแล้วให้เราแตะเปิดเสร็จสิ้นเนี่ยให้เราดูที่แสงครับถ้าแสงเป็นประกายสีทองแบบนี้คือเราเกลือนะแต่ถ้าแสงเป็นประกายสีรุ้งก็คือเรามีโอกาสได้ตัวระดับตำนานนะครับตรงนี้ถ้าใครขี้เกียจดูการ์ดเทเลไบก็กดข้ามมุมขวาบนได้จะสังเกตเห็นว่าต่อให้เป็นสีทองเนี่ยเราก็มีโอกาสได้การ์ดสีทองถูกไหมครับนั่นหมายความว่า เรามีโอกาสที่จะได้น้องหลันหัวด้วยเหมือนกัน อันนี้แล้วแต่ trick เลยนะ บางคนก็เปิดสลับสลับกันระหว่างตู้ rate กับตู้ปกติ ซึ่ง ID ที่ผมได้ตัวละครหลันหัวกับวอคาน่าเนี่ยผมใช้สูตรเปิดสลับกันนะ ก็คือเปิดตู้ปกติแล้วก็สลับไปเปิดตู้แบบตู้วอคาน่าตู้ rate อะไรเงี้ยผู้ได้น้องโคฮาคุมา น้องคนนี้ก็เก่งโคฮาคุเป็นตัวละครที่เก่งแล้วก็อยู่ใน tier S แต่ว่าเท่าที่ดูไป skill น้องมาเนี่ยดู skill น้องมาเนี่ยน้องเหมาะกับการใช้ในทีมธาตุไฟมากกว่าเฮ้ยมาแล้วนี่สีรุ้งมาแล้วครับเราจะเปิดแบบทีละใบลุ้นไหมเปิดอย่างนี้ก็ได้นะลุ้นดี ได้ตัวน็อกเซียมาครับระดับตำนานไม่ได้ตัวหน้าตู้นะครับซึ่งตัวหน้าตู้มันก็ไม่ได้การันตีเสมอไปนะบอกตรงนี้เลยอย่างอันนี้คือ ID นี้คือเกลือครับถึงแม้จะเป็นเจ๊สาวเบิ่มๆก็จริงนะครับแต่ว่าเราต้องการวอลคาน่านะมาคู่กับหลันหัวนะเราจะได้เล่นง่ายๆโอเคหลังจากที่เราไปเปิดกาชากันมานะครับทีนี้เราจะมาเริ่มทำการลบ ID แล้วก็ผูก ID กันเกมนี้ re ID ได้ง่ายๆลบบัญชีได้ง่ายๆไม่มีการ cooldown ใดๆลบแล้วคือลบลบแล้วคือเริ่ม ID เกตแล้วก็ขึ้น ID เกตเริ่มต้นใหม่เลยนะครับวิธีการลบหรือว่าผูก ID ให้เรามาที่เดิมเลยครับขวาบนนะครับที่เป็นรูปเหมือนกับปุ่มเกม4ปุ่มแล้วก็มาที่ตั้งค่าฟันเฟืองแล้วก็มาที่บัญชีเหมือนกับที่เรากรอกโค้ดเป๊ะแต่ว่ารอบนี้ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างสุดครับจะมีคำว่าลบบัญชีอันนี้สำหรับคนที่เกลือนะถ้าใครเกลือให้เลื่อนลงมาด้านล่างสุดแล้วก็กดลบบัญชีพอกดลบไปปุ๊บเขาจะให้เราพิมพ์คำว่าลบครับแล้วก็กดลบปุ๊บมันก็จะลบแล้วก็กลับมาสู่หน้าหลักเลยแต่ถ้าใครได้ ID แล้วได้วอคาน่าแล้วได้หลันหัวพร้อมแล้วก็ให้เรามาผูก ID ที่ด้านบนครับป้องกันไว้เผื่อแบบเราเผลอไปลบเกมหรือว่าเผลอโทรศัพท์พังอะไรเงี้ยเราผูก ID ก่อนเลยพอเราได้วอคาน่ากับหลันหัวแล้วให้เรามาที่ด้านบนนะครับแล้วก็มาที่ว่าผูกบัญชีนะครับด้านบนคำว่าคูปองเลยหลังจากกดผูกบัญชีเนี่ยเขาก็จะพาเรามาที่หน้าที่เป็นแบบหน้ากด login นะครับก็ให้เรา login Maxion ไปตอนนี้หลายคนอาจจะตกใจว่าต้องใช้ ID Maxion ไหมต้องเป็นสร้าง ID Maxion ไหมตรงนี้ไม่จำเป็นครับเราสามารถใช้ Google ในการล็อกอินเข้ามาได้เลยแล้วก็ผูก ID ได้เลยเมื่อกี้เผลอเปิดหน้าจอแนวตั้งตัวโปรแกรมอัดมันจะเปลี่ยนแนวให้ไหมเนี่ยส่วนเรื่องการจัดทีมก็อย่างที่ได้แนะนำไปเนาะก็คือแนะนำให้หาเป็นวอคาน่ากับหลันหัววอคาน่าเนี่ยจะอยู่ตรงกลางหลันหัวจะอยู่ตรงท้ายแล้วก็ตัวหน้าสุดเนี่ยจะเป็นเลจิน่านะครับหรือไม่ก็เอสเม่ให้เลือกเอานะว่าเราต้องการจะเลือกใครถ้าเราเทไปผิดตัวแล้วเนี่ยเหมือนเราจะเสียทรัพยากรไปโดยเปล่าประโยชน์นะเพราะงั้นผมถึงให้เชียร์ให้หาให้ครบตี้เลยครับไม่ต้องแบบว่าหาแค่วอคาน่าพอและเดี๋ยวหลันหัวเดี๋ยวค่อยเล่นไปแล้วค่อยไปหาไม่ครับผมแนะนำให้หาให้ครบตี้เลยก็รีไอดีไปเรื่อยๆครับส่วน gameplay ผมคิดว่าคลิปนี้มันน่าจะยาวเกินไปและคิดว่าน่าจะไม่สามารถพาไปดูได้ทุกคนก็น่าจะเห็นในช่วงที่เขาสอนเล่นกันไปแล้วเนาะ gameplay ก็จะเป็นเกมแนวแบบ RPG มีระบบ auto ทอยลูกเต๋า ได้หน้าลูกเต๋ามาแล้วก็เพิ่มหน้าเกจ skill นะครับอ๋อแล้วก็แถม trick นิดนึงเผื่อใครอยากจะเปลี่ยนหน้าจอตัวละครตรงนี้ ถ้าใครไม่ชอบน้องเลจิน่านะ วิธีการเปลี่ยนให้เรากดไปที่รูปที่เป็นคล้ายๆกับรูปคนนะครับ จะอยู่ข้างๆกับกรอบโปรไฟล์ของเราอะตรงหน้านี้เราก็สามารถเลือกเปลี่ยนตัวละครที่จะมายืนด้านหน้าได้นะครับเผื่อใครอยากได้ตัวละครที่เราชอบมากกว่าเดิม และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลเกี่ยวกับคลิปแนะนำวิธีการ รีไอดี เกม Kyrie & Terra เกมกาชา RPG ฝีมือคนไทยงานดีมากๆ เล่นเพลินมากๆ คิดเห็นอย่างไรชอบไม่ชอบตรงไหน สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้เลยนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปพักก่อน ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ